รู้เรื่องไม่รู้ราวเละเทะไปหมดอย่างนี้มันไม่ถูก ไม่มีใครเขาทำกัน ผู้มีสิทธิ์ถือผู้คนถือหุ้นมีสิทธิ์ ทุกคน แต่เขาไม่ได้ทำอะไรกันแบบนี้ ข้อหนึ่งถ้าคุณถือหุ้นจริงบอกชื่อนามสกุลมาเพราะผมมีคนถือหุ้นทั้งหมด รายชื่ออยู่กับผม แต่ถ้าจะมากล่าวอ้าง ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จผมไม่รู้นะผมไม่ได้บอกว่าเท็จ ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ ข้อหนึ่งผมไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จคำกล่าวอ้างคำพูด ผมไม่สามารถจะเชื่อได้ว่าจริงหรือเท็จ เข้าใจนะ มันอาจจะจริงก็ได้มันอาจจะเท็จก็ได้แต่เป็นไปได้ไหมขอชื่อและนามสกุล เพราะว่าบัญชีผู้ถือหุ้นอยู่กับเราทุกคน แล้วคุณบอกว่า7หลักถ้าจาก7หลักที่ผมเห็นอยู่ หมายความว่าจำนวนหุ้น7หลัก ผมเห็นหมดทุกคนมีไม่กี่คน เพราะฉะนั้นการที่พูดไปเนี่ยเราอาจจะอ้างว่าถือหุ้น แล้วก็เลยจะวิพากษ์วิจารณ์จะตัดสินว่าจะต้องคนนั้นแพ้คนนี้ชนะโดยที่คุณไม่รู้จักนางงามผมว่าอันนี้มันไม่ใช่เรื่องของผู้ถือหุ้น มันเป็นเรื่องของการบริหารภายในการตัดสินคณะกรรมการ ผู้ถือหุ้นไม่ใช่คณะกรรมการตัดสินผลการประกวด ผู้ถือหุ้นมีหน้าที่ดูแล หุ้นของตัวเองว่าคุ้มไหมกับการลงทุน ผู้ถือหุ้นมีหน้าที่ในการดูแลพอร์ต และก็สามารถที่จะแบบคอยสอดส่องบริษัทได้แต่ จะมาแบบลงลึกไปถึงว่าตัดสินแล้วคนนั้นชนะคนนี้ไม่ชนะบริษัทจะย่ำแย่จะต่ำต้อย จะอยู่ ชั้นต่ำ no class ไม่มีใครเขาทำกันแบบนี้ มันไม่ใช่หน้าที่ของผู้ถือหุ้น มันไม่ใช่หน้าที่ของผู้ถือหุ้นเลย ผู้ถือหุ้นมีหน้าที่มีสิทธิ์ แต่ไม่ใช่มีหน้าที่ในทุกเรื่อง เพราะอย่างนั้นผู้ถือหุ้นก็วิพากษ์วิจารณ์ไปด้วยสิว่า ผู้บริหารใส่เสื้ออย่างนี้ไม่ดีสีดำก็เปลี่ยนอย่างนี้เขาไม่เรียกหน้าที่ คุณเข้าใจอะไรผิดกันหรือเปล่าไม่รู้งงไปหมดคุณป้า นะเอาเรื่องแรกก่อนเพราะฉะนั้นผมจึงไม่รู้ว่าป้าถือหุ้นจริงหรือเปล่า นะ ถ้าบอกชื่อมาได้ก็จะดี ต่อให้ถือหุ้นจริง มีสิทธิ์ไหมในบริษัทมีสิทธิ์ แต่มีสิทธิ์และมีหน้าที่ แต่ไม่ใช่ทำทุกหน้าที่ เข้าใจนะ ผู้ถือหุ้นไม่ใช่มากำหนดว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ ไม่สามารถกำหนดได้การประกวดเป็นหน้าที่ของกรรมการ ผู้ถือหุ้นไม่ได้เป็นกรรมการตัดสินการประกวดเข้าใจไหม ก็ไม่อยากจะให้แสงมาพูดให้ฟัง แล้วก็ ไม่ต้องมาพูดพาดพิงถึงอิงฟ้ากับถึงชาลอต บริษัท เรามีมาตรฐานแล้วเราก็ไม่ได้ต่ำเตี้ยต่ำต้อยอย่างที่คุณว่า แล้วศิลปินผมทุกคนก็สร้างรายได้ นะฮะแล้วก็มีมาตรฐาน แล้วครอบครัวของศิลปินทุกคนผมรับผิดชอบหมด ครอบครัวอิงฟ้าเป็นคนดีทุกคน ไม่ต้องมานั่งดูถูกเหยียดหยามคนผู้ถือหุ้นก็ไม่นั่งมาดูถูกคนหรอก ไม่ต้องยุ่ง การที่เป็นผู้ถือหุ้นแล้วไปว่าครอบครัว คนอื่นเขามันก็ไม่ใช่หน้าที่ผู้ถือหุ้น แล้วก็ไม่ต้องดูถูกมิสแกรนด์ว่าถ้าเลือกใครแล้วมันจะตกต่ำตกต่ำมากี่ปีไม่เห็นจะต้องตกต่ำตกต่ำอะไรเลย ทุกวันนี้หาเงินได้เยอะแยะมากมาย หาเงินจนซื้อมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ได้ก็เพราะมิสแกรนด์ ไม่ต้องเยอะ เลอะเทอะ เหมือนคนพูดไปอะไรอ่ะไม่เข้าใจ แล้วก็กรุณาสิทธิของใครของมัน ใครก็จะขายหุ้นใครจะซื้อหุ้นมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา ตัวเองยังกล่าวหาว่าเป็นสิทธิ์ของตัวเอง แล้วตัวเองทำไมไม่เคารพสิทธิ์คนอื่น อิงฟ้าหรือชาลอตเขาจะขายก็เรื่องของเขาเขาจะซื้อก็เรื่องของเขา ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เขาจะซื้อมันก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวที่เขาเห็นว่าอยากซื้อเขาจะขายก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัว ที่เขาอยากจะขายเขาอาจจะเอาเงินไปซื้อที่ดิน เขาอาจจะเอาเงินไปซื้ออีกบ้านบ้านอีกสองหลัง คุณรู้หรือว่าเขาเอาเงินไปซื้ออะไรบ้างเขาต้องมาบอกคุณก่อนหรือเปล่า มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา เงินของเขา เขาจะซื้อก็เงินของเขาเขาจะขายก็เงินของเขาก็ต้องมาบอกคุณเหรอ แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาจะขายมันผิดอะไร คุณจะต้องไปกำหนด กฎเกณฑ์เขาเหรอว่า ไม่ควรขายต้องควร ควรหยุดพูด คุณไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นเขาเยอะ ขอไปสำหรับคนบางคนที่อาจจะไม่รู้เรื่อง คุณไม่ต้องไปยุ่งสิทธิ์ใครก็สิทธิ์มันคุณยังบอกสิทธิ์ของคุณ ว่าคุณถือหุ้น คุณก็ต้องเคารพสิทธิ์ของอิงฟ้าชาล็อตเพราะเขาก็จะถือหุ้นหรือจะขายหุ้นมันก็เรื่องของเขา ไปยุ่งจุนจ้านอะไรกับเขา อย่าทำตัวเป็นมนุษย์ป้า วุ่นวายไปซะทุกเรื่องกับทุกคนไม่เอา เริ่มต้นจากเปิดไฟให้สว่างแล้วก็เปิดหน้ากาก แล้วก็ขึ้นชื่อนามสกุลข้างล่างให้ชัดเจน อย่าคิดว่าเดี๋ยวนี้ตามไม่ได้นะ เริ่มต้นจากเปิดหน้ากากเปิดไฟ หาที่ที่ดีกว่านี้ นั่งให้มันดูดีแล้วก็ขึ้นชื่อนามสกุล และมีช่องอย่างเงี้ยตามได้ 1,000,000% เดี๋ยวผมตามให้ว่าถือหุ้นจริงไหม ถ้าไม่ได้ถือหุ้นจริง ถ้านะคุณจะได้ข้อกล่าวหาว่านำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แต่ถ้าถือหุ้นจริง ผมจะได้ดูแลคุณเป็นกรณีพิเศษเลย ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จผมต้องให้ทาง DE เขาเป็นคนจัดการ ผมไม่รู้ ผมไม่ได้บอกว่าเท็จหรือจริงนะแต่ผมไม่รู้ <coughs> ถ้าเป็นไปได้ ขอชื่อจริงนามสกุลจริงได้ไหมจะได้ไม่ต้องไปสืบ เพราะผมยังไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จที่คุณพูดว่าคุณถือหุ้น ผมไม่รู้เพราะฉะนั้นผมต้องการรู้จริงรู้ข้อมูลที่ถูกต้อง สิ่งที่คุณจะบอกผมอ่ะได้ก็คือชื่อคุณกับนามสกุลคุณ ผมเปิดในคอมพิวเตอร์ทีเดียวผมก็รู้ว่าคุณถือหุ้นเท่าไหร่ถ้ามันมีชื่อและนามสกุล เราเช็คได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะให้เช็ค เดี๋ยวผมเช็คเลย เพราะผมถ้าผมดูแลผู้ถือหุ้นดีทุกคนแต่ผู้ถ้าถือจริงคุณก็ต้องรู้ว่าคุณมีสิทธิ์ ในบริษัท แต่หน้าที่คุณคือทำอะไรไม่ใช่หน้าที่คุณจะมาตัดสินการประกวด ไม่ใช่หน้าที่คุณจะมา ว่ากล่าว คุณดูผลประกอบการเป็นหลักผู้ถือหุ้นคุณจะมาว่ากล่าวคนนั้นสูงคนนี้ต่ำ คนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ไม่ได้ อันนี้มันเข้าข่าย ละเมิดหน้าที่ เข้าข่ายดูถูก เข้าข่ายเหยียดหยาม มันทำไม่ได้ ไม่มีผู้ถือหุ้นคนไหนเขามาเล่นเรื่องแบบนี้กันเพราะเขาก็รู้ผู้ถือหุ้นมี อำนาจและหน้าที่อะไร คนที่มีหน้าที่ตัดสินก็คือกรรมการไม่ใช่ผู้ถือหุ้น ผู้ถือหุ้นจะลงทุนก็ต้องเมื่อเห็นว่าบริษัทน่าสนใจก็ลงทุน เวลาได้กำไรก็ขายไป หรือจะลงทุนต่อก็ไม่ได้ว่าจะซื้อขายขายก็ไม่แปลก นะ เพราะฉะนั้นหยุด แล้วก็ เรื่องอิงฟ้าไม่ต้องก้าวก่ายไม่ต้องยุ่งเกี่ยวผมรู้จักอิงฟ้าดีรู้จักครอบครัวอิงฟ้าทุกคน คนอย่างผมมีมาตรฐานสูง ในการพิจารณาที่จะคบคน และรู้จักกับคน ผมรู้จักดีแต่ผมไม่รู้จักป้าเลยสักนิดเดียวผมไม่รู้จักป้าเลย แต่ผมได้ข่าวมาว่าป้าเป็นติ่งยูริหลิงออม จริงไหม ป้าไม่พอใจอะไรหรือเปล่าที่มีใครมาช่วยผมทำยูริ เอะอะก็จะให้ผมไปออกช่อง3ผมไม่ออกก็ผมบอกทีวีมันจะเจ๊งแล้วจะไปออกทำไม อย่าคิดว่าไม่รู้นะรู้มานานแล้วแต่เฉยๆ ถ้าอยากสนับสนุนใครก็ไปสนับสนุนอย่ามาตี วัวกระทบ อะไรนะภาษาสุภาษิตผมก็ไม่รู้ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแบบ ชอบใครก็ได้ไม่ชอบใครก็ได้แต่ถ้าคุณจะชอบใครคุณไปแสดงความชอบแบบชัดเจน แต่อย่ามาด่าคนอื่น คุณจะเชียร์ใครคุณเชียร์ได้ชัดเจนแต่คุณไม่ต้องมาบอกว่าถ้าคนนี้ชนะนี่บริษัทจะ ตกต่ำ ต่ำต้อย พังพินาศดูไม่ดีในสายตาคนทั้งประเทศคุณเอาคำว่าคนทั้งประเทศมาจากไหนคุณป้า คนทั้งประเทศมีคุณป้าอยู่คนเดียวอ่ะ คุณไปเอาสุ่มสำรวจมาจากไหนคุณใช้มติว่าคนทั้งประเทศเขามองอยู่มันจะน่าเกลียดมันจะดูต่ำของคนทั้งประเทศคุณเอาอะไรมา คุณเอามติคำว่าคนทั้งประเทศจากใครมาใช้ คุณต้องพูดเลยว่าคุณคิดคนเดียว คิดอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม แล้วหายใจก็ไม่ออกปิดหูปิดจปากปิดจมูกออกซิเจนก็น้อย พูดอยู่คนเดียว แต่พยายามจะใช้ว่าคนทั้งประเทศ อยู่ประเทศเดียวกันหรือเปล่าคุณป้า อยู่ประเทศเดียวกันหรือเปล่า ผล Popular Vote วันนี้ภูเก็ตก็ได้อันดับหนึ่ง นี่ไง Popular Vote เนี่ยมันแสดงถึงผลของคนทั้งประเทศได้ไหม แล้วก็เลิกยุ่งกับศิลปินของผมได้แล้ว เลิกยุ่งกับอิงฟ้าชาล็อตนะ ไม่เก่งจริงไม่ดีจริงไม่ได้หาเงินได้เป็นร้อยล้านนะคุณป้า ไอยูริคู่ที่ป้าเชียร์ยังไงมันก็ยังไม่ถึงนะใจเย็นๆสู้ๆ แล้วการที่ผู้ผลิตช่องสามมาดันหลังยูริของผมเนี่ย มันก็เป็นเรื่องธุรกิจของผม ไม่ต้องตื่นเต้นและเร้าใจอะไรกันนักหนา คนที่พวกเราไม่รู้จักหรือคนไทยทั้งประเทศไม่รู้จักอ่ะไม่ใช่เราไม่ใช่แกรน คือคุณป้า คนที่คนไทยทั้งประเทศไม่รู้จักคือคุณป้า เพราะคุณป้าไม่เคยเปิดหน้าให้คนใครเขาเห็นคุณป้าไม่เคยขึ้นชื่อนามสกุลคนที่ไม่รู้จักเลยคือคุณป้าคนเดียว ใครๆก็รู้จักมิสแกรนด์อิงฟ้าใครๆก็รู้จัก ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ปีปัจจุบัน แล้วป้าเลิกเอาแบบคนไทยทั้งประเทศนู่นนี่นั่นฟังนะเปิด ป้าไม่ต้อง ป้าไม่ต้องพูดป้าไปพูดเรื่องอื่น ไปพูดเรื่องอื่น ถ้าจะปิดหน้าปิดตาอุดจมูกอยู่ในห้องแล้วพูดไปพูดเรื่องอื่น แล้วอิงฟ้าชาล็อตเขาจะซื้อหุ้นเขาจะขายหุ้นเขาทำอะไรเรื่องของเขาสิทธิของเขาป้าเข้าใจคำว่าสิทธิของเขาไหม ไม่ต้องมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าถ้าเขาซื้อแล้วเป็นยังไงเขาขายแล้วเป็นยังไงไม่ต้อง ป้ากำลัง พยายามใช้สิทธิของตัวเองเหนือคนอื่นมันไม่ถูก คนไทยทั้งประเทศเขาไม่ชอบให้ป้าทำแบบนี้ เข้าใจไหม มันเป็นสิทธิ์ของใครของมันเงินใครล่ะเงินเขาเอาเงินป้ามาซื้อหรือเปล่าล่ะเขาก็ไม่ได้เอา เงินของเขาก็ส่วนของเขาป้าจะซื้อจะขายก็ส่วนของป้า แต่ผมยังไม่มั่นใจว่าป้ามีหุ้นจริงไหม ขอชื่อและนามสกุล ส่งมาใน inbox TikTok ผมเลย คืนนี้ ถ้าไม่ส่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปให้DE จัดการ หาชื่อจริงนามสกุลจริงป้ามา หาไม่ยากหรอก หาไม่ยากเดี๋ยวก็เจอแป๊บเดียว จะได้รู้ว่ามีหุ้นจริงไหมถ้าจริง เราก็จะได้บอกกับป้าว่าป้าอย่าลืมเข้าประชุมผู้ถือหุ้นนะเรื่องทุกเรื่องให้คุยในที่ประชุม แล้วก็อย่าไปวุ่นวายกับผู้ถือหุ้นคนอื่นว่าเขาจะซื้อหรือขายไม่ว่าใครก็แล้วแต่เขาห้ามยุ่ง มันเป็นสิทธิ์ส่วนตัว ทรัพย์สินส่วนตัว แต่ถ้าป้า ไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้น MGI จริงตามที่ป้ากล่าวอ้าง อันนี้คือนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบ คนดูเยอะปักตะกร้า อ่ะ ไปซื้อน้ำหอมกันก่อนอ่ะคนดูเยอะปักตะกร้า ไปซื้อน้ำหอมไปซื้อน้ำพริกไปซื้อกันแดด แบบ3อย่างแค่นั้นละพอ คือเลิกได้แล้วทุกคน แล้วทุกคนเลิกให้ความสำคัญกับป้า เอากันแดดไปก่อนทุกคน ทุกคนเลิกให้ความสำคัญกับป้าโอเคไหม ป้าจะทำคลิปอีกกี่ร้อยคลิปไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปให้ความสำคัญ ไปซื้อกันแดดกันคนละ ชุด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  จะเป็นเวทีไหนสองเวทีนี้ก็เป็นของผม โอเคไหม ในประเทศไทยเป็นของผม แล้วถ้าคุณว่าคุณเป็นผู้ถือหุ้นจริงคุณไม่ดีใจเหรอ ทั้งสองเวทีเนี่ยเขาจะได้เติบโตไปพร้อมกันเพราะมันเป็นรายรับของเรา อะไรวะงง อิงฟ้าสร้างรายได้ปี100กว่าล้านยังดีไม่พอเหรอ หลินรายได้ปีหนึ่ง20-30 ล้านยังดีไม่พออีกเหรอ ป้าวิพากษ์วิจารณ์อะไรอะระวังคำว่าหมิ่นประมาทนะ ผมไม่ได้ว่านะแต่ นางงามเขาอาจจะฟ้องได้ เมื่อสักครู่นี้บอกถ้าคนนี้ชนะมันก็จะทำให้ดูไม่ดีดูแย่อะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังนะ ไปเอ่ยชื่อนางงามเขาต้องคนนี้ เชอเอมเขาก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้น แต่ป้าจะมากล่าวอ้างเชอเอม โดยการที่จะไปว่าคนอื่นก็ไม่ถูก ระวังนะคนที่ คุณป้าไปคาดเขาไว้ว่าถ้าคนนี้ชนะนะบริษัทจะย่ำแย่จะแย่เลยจะนู่นจะนี่ มินเมนะ มินเมนะบอกไว้ก่อน ทุกคนไปกดตะกร้าก่อน ผมไม่แน่ใจนะมินเมนะเรามัดระวังกันนะ ไปกดกันแดดก่อน อ่ะใครเห็นด้วยกับผมไปเอาน้ำพริกคนละ2กระปุกไปลดให้เหลือ78 บาทอร่อยมากๆ ไปกดเร็ว ไปกดกันก่อนเร็ว ขอปลาสลิดเดี๋ยวจัดให้ คือนั่งฟังอยู่พักแล้วงง ป้าเป็นอะไรของป้า ป้าเป็นอะไรอ่ะป้าพูดโดยที่แบบไปเรื่อยๆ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  คือผมก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรอ่ะก็พูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พูดไปเรื่อยโดยที่แบบ หาบทสรุปหรือหาข้อวิเคราะห์อะไรไม่เจอเลยมีแต่คำพูด อ่าน้ำพริกปลาสลิดใครจะรับเชิญฮะ ทุกคนรีบไปกดก่อนเร็ว 7,200 คนดูไปกดก่อน ขอกำลังใจให้แกรนหน่อย เพราะฉะนั้นป้าอย่ามาว่าแกรนบ่อยๆอย่างนี้ไม่ได้นะ มีปัญหาอะไร วนแต่ตู้เซฟตู้เซฟอะเป็นเรื่องตลกที่คุณแอนเขาพูดเป็นมุก ตลกขบขัน คุณป้า ฟังไม่ออกเลยว่าเขาพูดแบบเฮฮาหรือเขาพูดจริงจัง ป้าแยกไม่ออกเหรอ ทุกคนไปกดตะกร้าก่อนไป ไหนๆก็ถูกด่าไปตั้งเยอะ โอ้โหถูกว่ามิสแกรนด์ถูกว่าเยอะมากไปกดตะกร้าให้คุ้มหน่อยไป ป้าบอกให้เอาสินค้าไปขายต่างประเทศ ทุกวันนี้ขายแฟรนไชส์ต่างประเทศได้เงินกลับมาเป็นกอบเป็นกำป้าเคยไปเปิด การปิดบัญชีที่ส่งกลต.ดูบ้างไหม แล้ว ส่งน้ำปลาร้าอิงฟ้าไปขายที่เกาหลีเนี่ยป้าเคยดูบ้างไหม ส่งไปทีเป็นคอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์ป้าเคยดูบ้างไหม ส่งน้ำพริกปลาสลิดไปขายที่อเมริกาขายที่ชิคาโก้ป้าเคยดูบ้างไหม ก็งงอ่ะ ก็งงไง วันที่4นี้มี Opp Day นะ ผู้ถือหุ้นอย่าลืมเข้าทุกคนนะ ผมมี Opp Day นะ ทุกคนไปกดน้ำพริกให้ชื่นหัวใจหน่อยสิตะกร้าหนึ่ง มี Opp Day นะทุกคน ใครถือหุ้นอย่าลืมเข้านะ เขาเรียกว่าประชุมผู้ถือหุ้น และให้ข้อมูล ทุกคนไปกดพร้อมกันป่ะ5 4 3 2ไปกดให้หน่อยป่ะกดโชว์ป้านิดนึง ลำไยหมดครับ กดโชว์ป้าก่อนเร็วกดน้ำพริกก่อนโชว์ป้า คือเลอะเทอะไปกันใหญ่อ่ะพูดตรงๆนะฟังแล้วงงเอาอะไรมาพูดอ่ะไปเรื่อยไปเปื่อยอ่ะ ไปเรื่อยเลยเริ่มจากเรื่องอิงฟ้า ไปเรื่องปีปัจจุบันไปเรื่องกฎชเบล ไปเรื่อง ผู้เข้าประกวดคนนู้นคนนี้ ว่าถ้าได้คนนั้นชนะมันแย่มันแย่ไปเรื่อยไปเปื่อย ดูถูกบริษัทกันไปเรื่อยดูถูกผู้เข้าประกวดกันไปเรื่อย มันพูดอย่างนั้นไม่ได้ไง ป้ามาอยู่ในกองหรือเปล่าล่ะป้าก็ไม่ได้มาอยู่ป้าเป็นกรรมการหรือเปล่าป้าก็ไม่ได้เป็นป้ามาทำกิจกรรมด้วยหรือเปล่าป้าก็ไม่ได้ทำ นี่ TikTok เขาบ่นทำไมไม่ขายของขายกันแดดอยู่ TikTok เพราะฉะนั้นเนี่ยป้าจะมาตัดสินคนอย่างนี้ไม่ได้ มันหมิ่นเหม่กับความเหมาะสม แล้วป้าจะมาอ้างคนไทยทั้งประเทศเขาเห็นใครเห็นนะมีป้าเห็นอยู่คนเดียวอยู่ในห้องอะ ไม่เอา เปิดหน้ากากออกหายใจออกซิเจนเข้าไปเยอะๆสุขภาพจะได้ดี นะคุณป้าเป็นห่วง จุ๊บจุ๊บ แล้วถ้ารักยูริคู่อื่นไปเชียร์เลย ไปเชียร์ เชียร์ให้เต็มที่ แต่ไม่ต้องมาคอย พูดจาอะไรแบบนี้ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานคุณป้าไม่ต้องห่วง แล้วจะไปว่าพีดงพีดีด้วยอะไรด้วยเละเทะไปหมดคุณป้า คุณป้าเอาบรรทัดฐานอะไรอ่ะมานั่ง เสียดสีแดกดันกระทบกระแทก คนอื่นไปทั่ว ป้าจะถือหุ้นจริงหรือไม่ผมไม่รู้ ป้าส่งชื่อนามสกุลมาภายในคืนนี้ใน inbox ของ TikTok ถ้าป้าไม่ส่งมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาให้ เพราะว่าป้ามีตัวตนป้ามีช่อง ขอบคุณครับ ทุกคนไปอุดหนุนได้เร็ว ทุกคนไปอุดหนุนหน่อยเร็ว ไหนๆก็ถูกป้า พาดพิงซะเยอะซะแยะเราไปกดก่อนเร็ว อ่ะไปกดไอ้นี่ก็ได้ เนี่ย โมจิมังกรทองเนี่ย60 กว่าบาทไปกดพร้อมกันเร็วมิสแกรนด์นครสวรรค์เนี่ยไหมองค์กรเราช่วยคนตลอด อะไรของป้าวะเอะอะเอะอะอย่างนั้นแกนก็จะดูแย่แกนก็จะดู บ้านๆแกนก็จะดู ไม่ดูฟังแล้วดูเหมือนแกนไม่มีคุณค่า ต้องอย่างนี้เท่านั้นถึงจะดีโอ้โหตายแล้วป้าไปกันใหญ่ละ วนไปวนมาก็วนแต่กลับมาหาที่อิงล็อต อิงล็อตหมดแล้วทำไมหรอต้องหลิงออมหรือไงถึงจะมีอ่ะ ไปเพื่อไปเรื่อยไปเปื่อย แฟนคลับอิงล็อตไม่ต้องซีเรียส คุณป้าคนนี้เขาเป็นแฟนเขาเป็นไอ้เนี่ยของหลิงออม ไม่ต้องสงสัย เขาเรียกว่าอะไรนะนั่นแหละลัทธินั่นน่ะ ทำไมผมจะไม่รู้แต่ผมไม่ว่าหรอกมันเป็นสิทธิ์ไงหลิงออมเขาก็ไม่ได้ผิด มันเป็นสิทธิ์ แต่จะรักใครไม่แปลกซาแซงพวกเนี้ย แต่อย่าอาฆาตมาตร้ายหรืออย่าแบบ อย่าว่ากล่าวคนอื่น ทุกคนไปกดก่อนเร็วขอน้ำพริก ปลาสลิด10 กระปุกสุดท้าย อะไรของเขาก็ไม่รู้ เลอะเทอะไปหมดแล้ว แต่สิ่งที่ผมยังสรุปไม่ได้คือถือหุ้นจริงไหมอันนี้ผมสรุปไม่ได้ เพราะแกไม่บอกชื่อนามสกุลแกแล้วเราไม่เคยรู้จักชื่อนามสกุล นะอันนี้ผมสรุปไม่ได้ผมรออยู่ผมอยากรู้ ว่าถือหุ้นจริงหรือไม่ ส่วนเรื่องที่เขามากล่าวหา ขอบอกเลยว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและคนไทยก็ไม่ได้คิดอย่างเขา หยุดได้แล้ว แล้วก็หยุดพาดพิงถึงคนอื่นได้แล้ว อยากจะพูดอะไรก็ไปพูดเรื่องอื่นหรือจะอ่านข่าวก็ไปหยิบข่าวมาอ่าน อย่าฟุ้งและจินตนาการไปเองมันไม่ดีแล้วก็เคารพสิทธิ์ของคนอื่นด้วย ใครจะทำอะไรก็เป็นเรื่องของเขา ผมจะไว้ใจอิงฟ้าก็เป็นเรื่องของผม ใครจะทำมาหากินจะซื้อหุ้นจะขายหุ้นก็เรื่องของเขาเงินเขาไม่ได้ยืมป้ามาป้าไม่ต้องเดือดร้อนโอเคนะเข้าใจตรงกันนะ ถอดแมสไปอาบน้ำกินข้าว แล้วนอนพักผ่อนนะป้าจุ๊บจุ๊บ ทุกคนไปกดน้ำ